สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Growing Up with NJ กับแม่เบนและน้อง NJ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาน้อง NJ ออกมานะคะ วันนี้นะคะแม่เบนทำคลิปวิดีโอขึ้นมาเพื่อที่จะสาธิตให้ทุกคนได้ดูว่าการที่จะสอนเด็กทารกให้ลอยตัวในน้ำเนี่ยทำยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่เบนจะต้องไปเอาน้องออกมาข้างนอกก่อน แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันนะคะ ไปเอาน้องมาก่อนนะ นี่ค่ะ มาแล้วพระเอกสุดหล่อของเราน้อง NJ นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องเอาน้องเนี่ยมาเทสก่อน โดยการจุ่มน้องลงไปในน้ำนะคะ ให้ลองอุณหภูมิน้ำดูก่อน อันนี้ แล้วก็ดู reaction ของน้องนะคะ ถ้าสมมติว่าน้องไม่ร้องแสดงว่าเราไปต่อได้ค่ะ โอเค ดูเหมือนว่าน้อง NJ ของเราจะสามารถไปต่อได้ค่ะ ลงนะหนึ่งสองสามเดี๋ยวค่อยๆนะคะ ต้องค่อยๆ แกอาจจะยังไม่ชินกับอุณหภูมิน้ำเนาะ ค่อยๆลงนะครับ ชินกับอุณหภูมิยัง ชินยังเอ่ย ถ้าน้องเริ่มชินกับอุณหภูมิน้ำแล้ว เราก็จะมาเข้าขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อแล้วนะ อย่าร้องนะ นี่ค่ะ จับน้องนอนหงายแบบนี้ แล้วก็มาดูค่อยๆดู reaction ของน้อง ต้องพยายามประคองน้องนะคะ เอามือมาประคองตูดน้องนะคะ พยายามให้แกแบบว่าลอยในน้ำเนาะ อ่าลอยในน้ำดีกว่า เดี๋ยวแม่เบนจะค่อยๆปล่อยมือที่ประคองตูดน้องดูนะคะ แล้วมาดูว่าน้องจะสามารถลอยตัวเองได้ไหม หนึ่ง สอง สาม ชื่ออันนี้ไม่ได้จับแล้วนะคะมือ ขาน้องแกก็จะลอยขาเอง อย่าทำแบบเร่งรีบนะ อ่ะ อ่ะ นี่สัญชาตญาณตอนอยู่ในท้องเริ่มกลับมา แม่เบนมีไอเดียใหม่ เรามาลองจับน้องนอนหงายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจับแค่คอน้องดู จะลอยตัวในน้ำได้ไหม มาดูกันเลยค่ะ พร้อมยังเจ นับหนึ่งสองสามนะ หนึ่ง สองสามนี่นะคะ นี่จับแต่คอนะคะ มือข้างนี้ไม่ได้จับแล้ว เอามา เอามา นี่ นี่ ตอนนี้แม่เบนคิดว่า น้องน่าจะเริ่มเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงต้องขอตัวไปเอาน้องให้ได้ความอบอุ่นกลับมาก่อนนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ซ้าย กด subscribe ขวา แล้วก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ